จุดเริ่มต้นของการสื่อสาร มนุษย์ส่งสัญญาณสู่อวกาศนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เราหวังจะพบพวกเขาผ่านคลื่นวิทยุ แต่บางทีคลื่นเหล่านั้นอาจไม่เคยไปถึงใครเลย สิ่งที่เครื่องมือวัดไม่ได้ เพราะสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาเหนือเรา อาจไม่ใช้เทคโนโลยีที่เรารู้จัก แต่ใช้คลื่นจิตในการสื่อสารโดยตรง รูปแบบการติดต่อที่ไม่มีเสียงไม่มีตัวตนและไม่มีระยะทาง สมองคือเสาอากาศ สมองคือสนามพลังที่เปล่งสัญญาณไฟฟ้าทุกวินาที มันคือเครื่องส่งรับคลื่นจิตโดยธรรมชาติ บางคนอาจเปิดรับได้มากกว่าคนอื่น และพวกเขาอาจได้ยินสิ่งที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน การสอดประสานของคลื่นสมอง เมื่อสองสมองอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน พวกเขาอาจรู้สึกสิ่งเดียวกันโดยไม่ต้องพูด นี่อาจคือหลักฐานของเทเลพาธีที่แท้จริง พลังที่สิ่งมีชีวิตขั้นสูงใช้เป็นภาษาหลักของจักรวาล ผู้สังเกตที่ไม่มีร่างกาย จินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องใช้ดวงตา ไม่ต้องมีปากหรือเสียง แต่รับรู้ทุกอย่างผ่านสนามพลังจิตที่เชื่อมถึงทุกมิติ สำหรับพวกเขาร่างกายคือพันธนาการ การเดินทางของจิต บางทีพวกเขาไม่ได้เดินทาง แต่ขยายจิตของตนไปยังทุกที่ในเวลาเดียวกัน ราวกับว่าสติของพวกเขาคือคลื่นควอนตัมที่แผ่ไปพร้อมกันทั่วทั้งจักรวาล ความฝันคือประตู นักวิทยาศาสตร์พบว่าช่วงหลับฝันคือช่วงที่สมองปล่อยคลื่นเดลต้าและทีตา ซึ่งตรงกับความถี่ของคลื่นสมองที่เกิดจากสมาธิขั้นลึก บางทีฝันอาจไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันคือช่องทางที่พวกเขาใช้ติดต่อ ข้อความในความเงียบ หลายคนอ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงจากในหัว ที่พูดบางสิ่งที่เกินความรู้ของมนุษย์ปกติ คำพูดเหล่านั้นมักเรียบง่ายแต่เปลี่ยนชีวิตคนฟังไปตลอดกาล เมื่อมนุษย์กลายเป็นผู้รับสัญญาณ มีสมมติฐานว่าบางคนอาจถูกปรับคลื่นโดยไม่รู้ตัว พวกเขามีสมองที่ไวต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในระดับสูง จนสามารถรับสัญญาณที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ได้ เทคโนโลยีของจิต ถ้าเทคโนโลยีของพวกเขาไม่ได้อยู่ในโลหะ แต่ในความคิดล้วนๆ เครื่องมือของพวกเขาอาจคือพลังจิตรวมหมู่ ที่สามารถสร้างและควบคุมพลังงานระดับควอนตัมได้ การทดลองแห่งมิติ นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าจิตอาจเป็นพลังที่ส่งผลต่ออนุภาคควอนตัมได้จริง เมื่อผู้สังเกตเปลี่ยนการรับรู้ผลการทดลองก็เปลี่ยนตาม ถ้าเป็นเช่นนั้นการติดต่อทางจิตข้ามมิติ อาจเกิดขึ้นจากหลักฟิสิกส์แท้ๆไม่ใช่เรื่องลึกลับเลย สัญญาณย้อนกลับจากอนาคต บางสัญญาณคลื่นจิตที่ตรวจพบ มีรูปแบบย้อนกลับเหมือนข้อมูลจากอนาคต มันอาจเป็นการส่งสัญญาณโดยสิ่งมีชีวิตที่เห็นเวลาเป็นวงกลม ไม่ใช่เส้นตรงอย่างที่เรารู้จัก พวกเขาอยู่ที่นี่เสมอ บางทีพวกเขาไม่เคยมา เพราะพวกเขาไม่เคยจากไป พวกเขาอยู่ในทุกสนามพลังงาน ในทุกคลื่นจิตของสรรพสิ่ง จิตคือประตูสุดท้าย เมื่อมนุษย์เรียนรู้ที่จะนิ่งเงียบพอ เมื่อความคิดดับลงความรู้สึกถึงสิ่งอื่นก็เริ่มชัดเจน บางทีนั่นคือช่วงเวลาที่เราสัมผัสพวกเขาโดยไม่รู้ตัว การติดต่อที่แท้จริง สุดท้ายบางทีพวกเขาไม่ได้ต้องการติดต่อเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ แต่เพื่อตื่นให้เรารู้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายเดียวกัน จิตของจักรวาลที่สื่อสารกับตัวเองผ่านรูปร่างที่เรียกว่ามนุษย์